สวัสดีครับ วันนี้ Honda Jazz นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ พร้อมระบบไฟ เจ็ด pin นะครับ เป็นงานตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการเจาะไม่มีการดัดแปลงตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับจะเป็นขนาด ห้าสิบ มิลนะครับ ขนาดมาตรฐานนะครับ ใส่ rack จักรยานเพิ่มได้นะครับ ใส่เทรลเลอร์ลากต่างๆได้นะครับ ตัวหัวบอลเองสามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับ มีตามเกลียวให้นะครับ เราดึงดึงสลักตรงนี้ออกนะครับ แล้วสามารถถอดหัวบอลตัวนี้เก็บไปได้นะครับ เมื่อไม่ได้ใช้งานถ้าไม่อยากให้มันยื่นออกมานอกตัวรถนะครับ ในส่วนของระบบไฟนะครับ จะเป็นระบบไฟ เจ็ด pin นะครับ มีไฟหรี่ไฟเบรกไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ตัวชุดลากเองนะครับ จะซ่อนอยู่ด้านในนะครับ ยื่นออกมาตัวรถเพียงเล็กน้อยแค่ส่วนที่ใช้งานเท่านั้นนะครับ โอเคครับคุณลูกค้า หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมใต้ description หรือคำอธิบายด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ